เปล่า
ฮะ
ใช่กำไรเปล่า
ต้องก็ได้เอาแค่แก้วพอ
กำไรก็มีทุกคนเนาะเดี๋ยวผมจะพกติดตัวไว้เพื่อความปลอดภัย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นิ่งๆเด้อ พญานาควางบนเห็ดไม้เห็ด เรียกว่าอะไร เห็ดไม้แห้งนะทุกคนนะ
ไม่ตกสวยอ่ะ
ท่าน ไม่ตกไม่ตกท่านก็จะมาแล้วตอนนี้
เสียงกระดิ่งดังมากเลย
ใหญ่ผูกเปไว้แล้วเพื่อจะปักหลักรอท่านที่นี่เลย
รอเลยรอเลยเราไม่กลับแบบนี้แน่
กลัวมากพี่
อากาศดีจังเลย เฮ้ย ท่านจะพาลงไปเมืองบาดาล
เอาดี ตอนนี้เหรอ
ไหนนะเข้าไปเที่ยวเข้าไปหาท่านพระดาราชาด้วย
ได้ เอาลูกแก้วลูกแก้วไปเลยนะลูกแก้ว สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆพี่ลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับผม
กับผมสองคน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม
ได้หมดเยอะมากเลย
โอ้ยทุกคนมดเยอะมากทุกคนนะ
แต่ปกติเจอแล้วไม่ได้เนาะ ได้ปะ
เดี๋ยวขอ เดินไปข้างหน้าหน่อยทุกคนนะเปลี่ยนที่ พูดใหม่เพราะว่า พวกเราเจอมดลุมไหมพี่
หมดเยอะจริง
มาตรงนี้แหละเอาละ วันนี้ <laughs> ผมกับใหญ่ จะเดินทางไปที่ บ่อพญานาคหรือที่เราเจอพ่อปู่เมืองบาดาลไหมพี่นะ
เจอทั้งพ่อปู่เจอทั้งพระราชาที่เราเจอจุดนั้น
ใช่เอ้ยแต่ไม่รู้ว่าน้ำแรงแค่ไหนนะ
ใช่ผม
กลัวมากทุกคนกลัวน้ำจะแรงเกินจนลงไปไม่ได้พี่แต่ไม่เป็นไรจะลงไปดูก่อนถ้าแรงเกินยังไงถ้าเราลงไม่ได้ค่อยหาที่ใหม่ในการเข้าไปหาท่านนะทุกคนนะ
ต้อง ค่อยว่ากัน ใช่ก็ใช้ลูกแก้วกับกำไลสื่อสารให้เขารับรู้ว่าเขามาหาเขา
ใช่ ใช่ ใช่
วันนี้ผมตั้งใจจะมากราบไหว้บูชาท่านทุกคนนะแล้วก็คิดว่าเราอยากจะ ยังไง พาพี่ FC ทุกคนอะมาอัปเดตว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างพี่แล้วก็ทุกคนเชื่อว่าทุกคนพี่ FC ทุกคนอะอยากจะเห็นนั่นเลยก็อยากเห็นท่านพ่อปู่นาคาท่านพระราชาเมืองบาดาล
ใช่
ผมก็อยากเจอเช่นกันพี่อยากจะเคารพบูชาเขาอยากกราบไหว้เขาแล้วก็อยากจะพูดคุยเขาเรื่องชีวิตประจำวันเราทุกคนนะ โอเคพร้อมยัง
พร้อมครับผม
ฝาก FC กดไลค์กดแชร์ทีครับผมแล้วก็เดินทางไปที่จุดที่เราจะไปหาพ่อปู่นาคากันเลยไป
ใช่ครับผมไปเดินทางกันทุกคน ไปครับพี่ ตอนนี้โอ้โหใหญ่ทุกคนครับ น้ำตรงหน้าผาไหลลงมาแบบว่าเยอะมากพี่ๆนะดูดิ ไหลมาจากบนเขาพี่
ตามป่าครับผม
ไหลมาไม่หยุดเลยอะดูดิ เยอะมาก
น้ำไหลมาตามป่าด้วย ยายถือกล้องนี้ มดขึ้นขาวะกัดชิบหายเลย ปัดเลย ยืนกองมดก็โดนดิ ตรงนั้นมดดำๆตัวเล็กๆก็เยอะ โอ้น้ำน่ากลัวมากทุกคนตรงนี้เจ้าวะทุกคนเจอใต้หินได้ไหม น้ำมันกระทบมาจากข้างบนแล้วลงมาข้างล่างหินน่ะมันดูแบบ รุนแรงมากนะดูดิ เหมือนบ่อน้ำพุไอ้พี่ ปะทุขึ้นมาปุ๊บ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 เลยอะ โอ้ รอเล็กกำลังปัดมดซะยัง ไปทุกคนเดินทางกันต่อนะ มดเยอะทุกคนขึ้นขาผมเต็มเลย
โอ้ที่นี่แม่งป่าดิบชื้นมากเลย
ใช
ฝนต่กมันคือดิบชื้นจริงๆเนี่ย
แล้วก็ข่าวดีนะวันนั้นพรานห่านจัดการสมิงอะนะ
ใช่
ทุกคนครับ ซึ่งต้องบอกว่าเก่งมากๆผมอยากเป็นลูกศิษย์เขามากเลยนะ
พี่ครับ
ลูกศิษย์พรานห่านเนี่ยเขาบอกว่า มันเป็นลูกศิษย์ก็ได้เวลาเจอเขาเดินตามเขาอะเขาสอนวิชาเอง แต่บางทีเราไม่มีเวลา
เพราะว่าการที่จะฝากตัวลูกที่พอต้องทิ้งภาระหลายอย่างนะ
ใช่
ต้องยอมทุกอย่างเพื่อ
แรงกดดันต่างๆแล้วก็ต้องใจแข็งพอห้ามใจอ่อน
สิ่งนี้ ถูกต้องถ้าไม่ทำงั้นก็จะไม่เก่งจะไม่เป็นวิชา
ใช่
ทุกคนครับ เล็ก
อะไร
มันกำลังกินแมลงเลย
แมงมุมกำลังกินแมลงไหมพี่ดูดิ
ใช่
มันยืนข้างหน้านี้มันไม่โฟกัสเลย
คือมันกินแมลงอ่ะ
อืม
ชัดปะ
อืม
รังใหญ่นะ
อืม ไป แมลง ก็เป็นเหยื่อของมันเป็นพระจักรนะ
ระวังนะไม่อยากให้รังมันพังเลยต้องพยายามหลบอ่ะ
ไป
เอาให้ไปไหนวะ
มันไปแล้ว
โอ้ไวแท้วะ
ไป ไป
น่าใกล้ถึงแล้วมั้ง ไม่ถึงไม่ไกล เสียงน้ำก็ดังอยู่เนาะ
เสียงน้ำดังมากพี่ๆ ต้องขออภัยด้วยถ้าเสียงน้ำดังนะทุกคนนะ เพราะผมก็พยายามเดินแบบห่างๆน้ำพี่ๆ เพราะช่วงนี้น้ำแรงไม่สามารถเดินในน้ำได้
โอ้
อย่าง
อะไรอ่ะ
ไส้เดือน
โอ้โดนปิงกินด้วยนี่คือบรรยากาศเนี่ย ปิงกินไส้เดือนหรือไส้เดือนกินปิงวะ
ไป น่าสงสาร
โอ้นี่สวยจัง ลูกโป่ง
ตัวเราก็สบายใจเป็นอย่างที่พันหารจัดการสมิงไปได้อะ
ใช่
ซึ่งสมิงตรงนั้นก็เป็นหนึ่งที่เราอยากจะได้ตัวเหมือนกันนะ
แต่โอ้โหแบบมันร้ายกาจนะ
เป็นหนึ่งในผู้หญิงที่เราอยากปิดชีพมันมากๆอ่ะ
จะบอกว่าพันหารเป็นคนที่ เก่งวิชาแน่นมาก เอาอยู่ทุกคนนะ เอาสมิงอยู่นั้นอยู่เลย
ก็อย่างที่บอกฮะ ขอรับคำสั่งมาจากพระราชาว่าให้ปิดชีพเลย
ใช่
ก็คือไม่อะไรอาวรณ์ น้ำขุ่นนะเนี่ยทุกคน น้ำแรงก็ขุ่นด้วยเราจะไปได้หรือเปล่าเนี่ยที่เราจะไปต้องไปดูก่อนนะ
ใช่
ไม่งั้นเราแย่แน่
ไปแล้วป่ะ
มา
ไป โอ้
โอ้ เยอะมาก
ตรงนี้ น้ำตกไหลออกมาแบบว่าตามหินเลยทุกคนนะ น้ำป่าทุกคนนะดูดิ ระวังลื่นนะต้องเดินระวังระวัง
สวยมากเลย ต้องทางนี้จะไม่อันตราย
ใช่ปะ
มีแต่ไข้เยอะ
ลื่นหัวแตกกันนะบอกให้ ผมต้องขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนนะครับผมที่ให้กำลังใจพวกเราแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับพวกเรา ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาดูพวกเรานะครับผมเอ้ยระวังระวัง
เดี๋ยว
ผม บอกเลยนะผมพูดจากใจแล้วผมขอบคุณแล้วก็ดีใจมากๆเลยที่ มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเพราะว่าพี่ FC แหละ ผมจะพูดทุกคลิปไปพี่สังเกตนะว่า ผมดีใจมาก ที่ ทุกคนให้กำลังใจพวกเรา
ก็เราก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้ทุกคน ได้มีความสุข
ใช่
ได้แบบ เรายิ้มเราเนี้ยเขาก็ดีใจแทนเหมือนกัน
เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้นะอะไรที่เราไม่รู้พี่ FC ก็คอมเมนต์ให้เรารู้ อีกแกไว้ไง
น่าจะเลย นิดเดียวนิดเดียว200 เมตร
เดี๋ยว เราเคยบอกกับ ปู่นาคาไว้ว่า พาน้องต้นไม้มาตอนปิดเทอมนะ ปิดเทอมใหญ่อะ
ไปเรียนรู้วิชา
แต่เรื่องคู่ครอง ที่ ราชาเมืองบาดาลได้บอกไว้อะน้องต้นไม้ยังตัดสินใจไม่ได้นะ น้องยังเด็กอยู่นะ เรื่องความรักน้องยังไม่อยากยุ่ง
เดี๋ยวน้องบรรลุนิติภาวะมัน นะเล็กหนู น้ำเยอะเปล่ารู้นะ
ต้องรอดู โหเสียงดังวะนะ
ดังแน่
โหน้ำเยอะ
ว้าวท่วมหมดเลยเล็ก โอ้
โอ้ยพี่
เล็ก น้ำเยอะน้ำเยอะลงไม่ได้อันตราย
น้ำเยอะ เรา
ต่อไม้แทบไปจมเลย
ต่อไม้อันนั้นปกติจะโผล่เยอะทุกคนนะเหลือนิดเดียวเอง
ดูดีน้ำตกที่ไหนมีครับโคตรฟาดมากอ่ะ
เราคงต้อง อยู่บนนี้แล้วก็วางลูกแก้วข้างล่างให้ไปเลย แล้วก็ให้ท่าน สื่อกับท่านให้ท่านรับทราบอย่างเงี้ย
น้ำเยอะเกิน
น้ำตกเยอะมากพี่อยู่ดิ
น้ำขึ้นสูง เดี๋ยวไม่อาจจะเกิดนะตรงนู้นนะ ตรงนี้มั้งล่ะ
ฮะ
บนหน้าผาผมเลยนะ ดูก่อนปะ
ไปข้างบนเหรอ
ตรงนี้มันดูอันนี้ไป
มันแรงน้ำแรงมากพี่เราไม่สามารถลงได้
ดูตรงนี้ก่อนอยากผมนั่งแบบที่เขา
ไปเราไปดูข้างบนอีกหน่อยทุกคนนะเพราะว่าถ้าเรามีลูกแก้วแล้วอะเราสามารถสื่อให้ท่านออกมาได้เลย ตอนนี้น้ำตรงนี้มันแรงมากเราไม่สามารถลงไปได้มันอันตรายด้วย
แรงเกินไปเพื่อนทุกคน
เฮ้ยไปไม่ได้หน้าผา
เนี่ยอยู่เนี่ย
ฮะ
อยู่รอเนี่ย
ได้เหรอ
รอที่ไหน
น้ำมันแรงอย่างนั้นเคยลงไปแล้วเป็นหน้าผา
ไม่ต้องไปอยู่บนบกนี้ ลมพัดมาโคตรเย็นเลยอ่ะ
อืม
โอ้โหเป็นนอนสบายนะ
โอ้ แมงมุมเยอะมากอะ ถือกล้องนี้
ลมโคตรแรงอ่ะ มันลื่นไปรู้สึก น้ำแรงมากพี่บอกเลยโคตรแรง
น้ำตก แค่เข้ามาแรงมาก
ไง เย็นไหม
นี่แหละ ไม่แก้เลย
โอเคผมขอหยิบลูกแก้วเล็กสักครู่นะครับผม
เย็นมากยาย
โคตรชิลอะ
โอ้มันนี้มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
ตอไม้แทบจมทุกคนดูดิ น้ำน่าลึกอะไรกัน
ลึกมาก
น่าจะขั้นต่ำก็3 เมตร 4 เมตรอะ ต่ำๆเลยนะ แล้วลูกแก้วเล็ก ใส่กำไรเปล่า
ฮะ
ใส่กำไรเปล่า
ต้องมาได้เอาแค่แก้วพอ
กำไรก็มีทุกคนเนาะเดี๋ยวผมจะพกติดตัวไว้เพื่อความปลอดภัย ฝนตกเนอะ ว้าว โอ้ยโอ้ยโอ้ย นิ่งๆเด้อ
สวยอะ
หลบก่อน สวยสวยสวย พี่ครับ ผม นำลูกแก้ว พญานาควางบนเห็ดไม้เห็ด เรียกว่าอะไร เห็ดไม้แห้งนะทุกคนนะ ได้ยินทุกคน พี่มีเสียงกระดิ่งมาพี่ ผมไม่รู้ว่าท่านจะรับรู้หรือเปล่าที่เรามานะ เสียงกระดิ่งมาแล้วพี่ได้ยินไหม เสียงกระดิ่งดังมากทุกคนไม่รู้จะโกนี่หรือเปล่าเสียงน้ำอาจจะดังด้วยพี่แต่หูผมได้ยินชัดแจ๋วเลยนะ น้ำแรงมากพี่ ได้ยิน
พี่ๆครับ เสียงกระดิ่งเข้ามาเรื่อยเลย ชัดมากพี่ๆได้ยินไหม เนี่ยผมรู้สึกว่าเสียงมันดังเรื่อยๆเลย ไม่รู้ว่าท่านกำลังขึ้นมาหรือเปล่า ท่านควรจะรับรู้แล้วที่เรามาทุกคนนะ โอ้สวยงามมากพี่ๆ เราดูว่าท่านจะมาเมื่อไหร่ทุกคนนะเดี๋ยวเราดูก่อนนะ ครับ ตอนนี้ เรารอท่านมาสักพักแล้วแต่ผมว่า
แกอยู่ข้างล่างแกอยู่ข้างล่างใช่ไหมไม่ตกสวยอ่ะ
ท่าน ไม่ตกท่านก็จะมาแล้วตอนนี้
เสียงกระดิ่งดังมากเลย
ใหญ่ผูกเปไว้แล้วเพื่อจะปักหลักรอท่านที่นี่เลย
รอเลยรอเลยเราไม่กลับตอนนี้แน่
ใช่
ถึงไม่เจอแล้วก็ไม่เป็นไรขอแล้วมาพักผ่อนดูบรรยากาศ
เอ้ยทุกคนครับพื้นที่ตรงนี้ผมว่าถ้า ทำเป็นที่ตั้งแคมป์มาเหมาะมาก
ใช่อากาศดีนะ
ช่วงที่น้ำแรงๆอ่ะเรามาอยู่ด้านบนเนี่ยเราสามารถ ผูกเปนอนได้สบายเลยพี่
ใช่จริง
ซึ่งพื้นที่นี้มันโล่งจะมีน้ำหน่อยๆทุกคนนะ
ก็ สังเกตต้นไม้ข้างบนนะเป็นวงกลมเลยนะ เพราะมันเป็นโดมล้อมรอบเอาไว้อะเป็นโดมเลย
ใช่
ไม่มีช่องว่างให้แดดเข้าเลย
ก็ รอท่านนะวันนี้นะรอท่านจนกว่าท่านจะออกมานะ
ใช่เราไม่รีบนะทุกคนนะเราอยากกลับไหว้ท่านมากกว่านี้บอกเลย
เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องให้ทุกคนนะขอตั้งกล้องไว้เพื่อจะ พักผ่อน อากาศดีมากทุกคน ผมเชื่อว่าท่านต้องออกมาพี่ผมเชื่ออย่างนั้นนะ เนี่ยจุดไฟอย่างเงี้ยกองนี้นะ วางได้ นี่ครับ มันเย็นมากๆเลยแล้วก็ไอน้ำจากน้ำตกอ่ะมันตีเข้ามาทุกคนนะ เย็นแบบสบายตัวมากพี่
อากาศดีจังเลย
เฮ้ย เอา ท่านมาแล้วพี่ ท่านสวัสดีครับ พี่ท่านมาแล้วท่านอยู่ด้านล่างพี่ใช่ลองกล้องหน่อยครับ เราไม่สามารถลงได้เพราะว่าพื้นที่มันน้อยพี่แต่มันลื่นตก ผมมากราบไหว้ท่านครับท่าน คือว่า ผมไม่สามารถลงไปข้างล่างได้เพราะว่าน้ำมันแรงมาก ไปแล้ว
จับได้จับได้
พี่เจอท่านไหม
เห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหม คนท่านพ่อปู่นาคามาแล้วไอ้พี่ เจอปะ
เจอไหม
เจอไม่ชัดอะเราจะปรับกล้องให้ คนพ่อปู่นาคามาแล้วพี่
เฮ้ย
อะไร
ท่านจะพาลงไปเมืองบาดาล
เอาดี ตอนนี้เหรอ
ไหน เข้าไปเที่ยวเข้าไปหาท่าน พระดาราชาด้วย
ได้ เอาลูกแก้วลูกแก้วไปด้วยนะลูกแก้ว โอเคทุกคนขอตั้งกล้องไว้เดี๋ยวเราสองคนจะเข้าไปเมืองบาดาลก่อนทุกคนเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่าให้ฟังว่าเราไปทำอะไรกันบ้างอะไรกันไปทุกคนเข้าไปเมืองบาดาลกันทุกคน go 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 ดีใจมากดีใจมากพี่ เร็วด้วยเล็ก เอาด้วย
ได้เร็ว
ทุกคน
นี่ เหมือนเขามีอะไรแบบคุ้มกันเราไม่ให้เราเปียกเลยพี่ โคตรดีเลย
วิเศษมากๆเลย ผมลงไปโดยที่ไม่ต้องเปียกแล้วอะ คุณนั่ง
ทำไมเล็ก เป็นไงเล่าให้พี่ฟังอ่ะ ว่าเรา ทุกคนมีข่าวดีนะ เราก็ไปทำพิธี บางอย่างที่
รับเป็นศิษย์
เราไม่คิดว่าเราจะได้โอกาสนี้
พวกเขารับผมก็ใหญ่เป็นศิษย์ เป็นคนที่เป็นหนึ่งในแผน มีส่วนร่วมแล้วก็ ประชากร
เป็นคนของเมืองบาดาลก็ว่าได้
เป็นประชากรในเมืองบาดาลได้แล้ว
โคตรดีใจเลยทุกคน
ซึ่ง โอ้ พิเศษมากพี่ๆตื่นเต้นไม่หายเลย พวกเขา ให้พวกเราช่วยเหลือกันและกัน
ดูแล
เวลามีเรื่องอะไรให้ช่วยเหลือกัน ก็ ช่วงปิดเทอมใหญ่น้องต้นไม้จะต้อง ไปเป็นศิษย์ท่าน ท่านพ่อปู่
ในเรื่องของอนาคตว่าที่หลัง แต่วันนี้เราถือว่าเราดีใจและมีโอกาสที่ดีมากๆที่เราได้เข้าไปเมืองบาดาลแล้วก็เขาได้ทำพิธีรับเราเป็นคนในเมืองบาดาลอีก2คนพี่โคตรดีใจเลยทุกคน โอเค ตอนนี้ผมดีใจจนแบบพูดอะไรไม่ค่อยออกขอปิดคลิปขอกลับบ้านพักผ่อนก่อนพี่ตอนนี้ถือว่าวันนี้ผมมาคุ้มค่ามากๆ ได้เจอท่านได้กราบไหว้แล้วก็ พี่ FC ทุกคนก็คงได้กราบไหว้พร้อมผมพี่ฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์ทีแล้วก็เดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันนะ เราจะมาอีกแน่นอน แต่รอบนี้เราโคตรดีใจมากๆที่ได้เป็นคนในหมู่ของคน เมืองบาดาลทุกคน ถือว่าเป็นบุญมากๆนะทุกคนนะ พบกันคลิปหน้าทุกคน สวัสดีครับ ขอบคุณครับผม